สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ปัจจุบันการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนอย่างถูกต้อง และเป็นระบบถือเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารจัดการศึกษาในยุคดิจิทัล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐได้พัฒนาระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล หรือ DMC ขึ้นมา DMC ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือบันทึกข้อมูลเท่านั้น แต่ยังเป็นฐานข้อมูลสำคัญ ที่ช่วยให้โรงเรียนเขตพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขอรับงบประมาณรายหัวการวางแผนบริหารจัดการ หรือการกำหนดนโยบายการศึกษา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ตั้งแต่ความเป็นมาโครงสร้างระบบขั้นตอนการปฏิบัติงานไปจนถึงประโยชน์ที่ทุกฝ่ายจะได้รับจากระบบ DMC นี้ครับ
ก่อนจะเข้าสู่รายละเอียดขอเล่าความเป็นมาของระบบ DMC ให้ฟังสักเล็กน้อยระบบนี้เกิดขึ้นจากความต้องการให้การจัดเก็บข้อมูลนักเรียนในประเทศไทย มีมาตรฐานเดียวกันสพท จึงได้พัฒนาระบบ DMC เพื่อให้ทุกโรงเรียนสามารถบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนได้อย่างครบถ้วนวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อให้การขอรับงบประมาณเงินอุดหนุนรายหัว เป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใส และตรวจสอบได้นอกจากนี้ข้อมูลที่ได้จาก DMC ยังนำไปใช้ในการวางแผนการบริหารจัดการการกำหนดนโยบายตลอดจนการเชื่อมโยงข้อมูล กับหน่วยงานอื่น ๆ ที่สำคัญทุกข้อมูลที่บันทึกลงในระบบจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง และมีตัวตนอยู่จริงณวันที่ยืนยันข้อมูล
ระบบ DMC มีโครงสร้างที่ชัดเจนแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนหลักได้แก่ หนึ่ง แนวทางการบริหารระบบ DMC ซึ่งเป็นภาพรวมของการบริหารจัดการข้อมูลและบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่าย สอง การบริหาร DMC สำหรับโรงเรียนเจาะลึกถึงขั้นตอนและวิธีปฏิบัติที่เจ้าหน้าที่โรงเรียนต้องดำเนินการ สาม การบริหาร DMC สำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครอบคลุมการกำกับติดตามและตรวจสอบข้อมูลจากโรงเรียนในสังกัด สี่ ระบบกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียนหรือ G-Code สำหรับนักเรียนที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎรเพื่อให้เข้าถึงการศึกษาได้ ห้า กฎหมายระเบียบและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ แต่ละส่วนจะมีรายละเอียดและขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลในระบบ DMC จะดำเนินการปีละ สาม รอบ รอบที่ หนึ่ง วันที่ สิบ มิถุนายนของทุกปี เป็นการเก็บข้อมูลสำหรับภาคเรียนที่ หนึ่ง รอบที่ สอง วันที่ สิบ พฤศจิกายนของทุกปีสำหรับภาคเรียนที่ สอง รอบที่ สาม วันที่ สามสิบ เมษายนของปีถัดไปเป็นรอบสิ้นปีการศึกษา ในแต่ละรอบโรงเรียนต้องดำเนินการดังนี้ ปรับปรุงข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนเช่น ชื่อโรงเรียนสถานที่ตั้งข้อมูลผู้บริหาร และอื่นๆ ตรวจสอบและบันทึกจำนวนนักเรียนที่มีตัวตนอยู่จริง เพิ่มข้อมูลนักเรียนใหม่ ย้ายเข้าย้ายออกหรือจำหน่ายนักเรียน อัปเดตข้อมูลทั่วไปของนักเรียนเช่นน้ำหนักส่วนสูง สถานะความด้อยโอกาส การเดินทางพักนอนและอื่นๆ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและยืนยันข้อมูลภายในวันเวลาที่กำหนด หากมีการแก้ไขข้อมูลสำคัญเช่นเลขประจำตัวประชาชน ต้องดำเนินการตามขั้นตอนพิเศษ และแนบเอกสารประกอบ ทุกขั้นตอนต้องดำเนินการอย่างรอบคอบเพราะข้อมูลเหล่านี้ จะนำไปใช้ในการจัดสรรงบประมาณและวางแผนการศึกษาในระดับประเทศ ในการดำเนินงานระบบ DMC มีผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่าย โดยแต่ละฝ่ายมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกัน เจ้าหน้าที่ข้อมูลของโรงเรียนมีหน้าที่รวบรวมบันทึกแก้ไข และตรวจสอบข้อมูลนักเรียนในระบบ DMC ให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ผู้บริหารโรงเรียนต้องรับรองความถูกต้องของข้อมูลที่เจ้าหน้าที่กรอกในระบบก่อนส่งต่อให้สำนักงานเขตพื้นที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีหน้าที่กำกับติดตาม และตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับจากโรงเรียนในสังกัด รวมถึงรับทราบและอนุมัติข้อมูลในระบบ ในการดำเนินงานระบบ DMC มีผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่าย โดยแต่ละฝ่ายมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกัน เจ้าหน้าที่ข้อมูลของโรงเรียนมีหน้าที่รวบรวมบันทึกแก้ไข และตรวจสอบข้อมูลนักเรียนในระบบ DMC ให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ผู้บริหารโรงเรียนต้องรับรองความถูกต้องของข้อมูลที่เจ้าหน้าที่กรอกในระบบก่อนส่งต่อให้สำนักงานเขตพื้นที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีหน้าที่กำกับติดตาม และตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับจากโรงเรียนในสังกัด รวมถึงรับทราบและอนุมัติข้อมูลในระบบ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพททำหน้าที่กำกับดูแลภาพรวมของระบบสนับสนุนการใช้งานและกำหนดนโยบาย การทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายจะช่วยให้ข้อมูลที่ได้มีความถูกต้อง และนำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุด
มาดูรายละเอียดการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ระดับโรงเรียนกันค่ะ หนึ่ง เข้าสู่ระบบ DMC ผ่านเว็บไซต์ที่กำหนด สอง อัปเดตข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน เช่นข้อมูลที่ตั้งข้อมูลผู้บริหารรายละเอียดโครงสร้างโรงเรียนและอื่นๆ สาม ตรวจสอบและบันทึกข้อมูลนักเรียน เพิ่มข้อมูลนักเรียนใหม่ที่ยังไม่มีในระบบ ย้ายเข้านักเรียนที่ย้ายมาจากโรงเรียนอื่น ย้ายออกหรือจำหน่ายนักเรียนที่ลาออกหรือขาดการติดต่อ สี่ อัปเดตข้อมูลทั่วไปของนักเรียน เช่นน้ำหนักส่วนสูงความด้อยโอกาสการเดินทางพักนอนประเภทนักเรียนและสายการเรียน ห้า ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เจ้าหน้าที่ข้อมูลกดยืนยันข้อมูล ผู้บริหารโรงเรียนกดรับรอง ข้อมูลในวันเวลาที่กำหนด เช่นวันที่ สิบ มิถุนายน สิบ พฤศจิกายน สามสิบ เมษายน หก กรณีต้องการแก้ไขข้อมูลสำคัญ เช่นเลขประจำตัวประชาชน ต้องจัดทำแบบฟอร์มพร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชนส่งอีเมลให้ สพท เจ็ด บันทึกผลการเรียนในรอบสิ้นปี เช่น ผลสอบตกซ้ำชั้น หรือจบหลักสูตร ทุกขั้นตอนนี้ต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในเวลาที่ระบบเปิดรับข้อมูลเพื่อความถูกต้อง และทันต่อการใช้งาน สำหรับนักเรียนที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร เช่นเด็กไร้สัญชาติหรือเด็กที่ยังไม่ได้รับการจดทะเบียนเกิด ระบบ ดี เอ็ม ซี มีการกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียนหรือ G-Code เพื่อให้นักเรียนกลุ่มนี้สามารถเข้าถึงบริการทางการศึกษาได้ ขั้นตอนการขอ G-Code มีดังนี้ โรงเรียนรวบรวมข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการขอรหัส G-Code ตามแบบฟอร์มที่กำหนด บันทึกข้อมูลเข้าระบบ ดี เอ็ม ซี เพื่อให้นักเรียนได้รับสิทธิ์ต่างๆ เช่นเดียวกับนักเรียนทั่วไป การจัดการอย่างถูกต้องจะช่วยให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม
การดำเนินงานในระบบ ดี เอ็ม ซี ทุกขั้นตอนอยู่ภายใต้กฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยทะเบียนนักเรียน ระเบียบเกี่ยวกับการรับนักเรียนที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร ข้อกำหนดเกี่ยวกับการย้ายเข้าออกและการผ่อนผัน การปฏิบัติตามกฎหมาย และระเบียบเหล่านี้จะช่วยให้การจัดเก็บข้อมูลเป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใส และตรวจสอบได้
ระบบ ดี เอ็ม ซี มีประโยชน์มากมาย ทั้งในระดับโรงเรียน เขตพื้นที่ และระดับประเทศ ข้อมูลที่ถูกต้องช่วยให้การจัดสรรงบประมาณรายหัวเป็นไปอย่างแม่นยำ ใช้ข้อมูลในการวางแผนและตัดสินใจ เช่น การจัดหาครู การจัดหาทรัพยากร สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ข้อควรระวังที่สำคัญคือ ข้อมูลต้องถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ต้องรักษาความปลอดภัยและความลับของข้อมูลนักเรียน หลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล โดยไม่ได้รับอนุญาต การปฏิบัติตามข้อควรระวังเหล่านี้ จะช่วยให้ระบบ ดี เอ็ม ซี มีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ขอยกตัวอย่างสถานการณ์ที่พบบ่อยในการใช้งาน ดี เอ็ม ซี ตัวอย่างที่ หนึ่ง นักเรียนย้ายเข้า ผู้ปกครองยื่นคำร้องขอย้ายเข้า โรงเรียนใหม่รับเอกสาร และบันทึกข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ซี แจ้งผลการรับย้ายให้โรงเรียนเดิม และเขตพื้นที่รับทราบ ตัวอย่างที่ สอง นักเรียนขาดเรียนต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลในระบบ ดำเนินการติดตามและรายงานผลต่อผู้บริหาร ตัวอย่างที่ สาม การขอผ่อนผันเข้าเรียนก่อนหรือหลังอายุเกณฑ์ ผู้ปกครองยื่นคำขอ โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณา บันทึกผลการพิจารณาในระบบ ดี เอ็ม ซี ทุกขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยให้การดูแลนักเรียนเป็นไปอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ทั้งหมดนี้คือภาพรวมและรายละเอียดของระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล หรือ ดี เอ็ม ซี ขอเชิญชวนให้ทุกโรงเรียน เจ้าหน้าที่ และผู้บริหาร ให้ความสำคัญกับการบันทึก และตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องและครบถ้วน เพราะข้อมูลที่ถูกต้องในวันนี้ คือรากฐานของการพัฒนาการศึกษาของประเทศในวันข้างหน้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคู่มือ หรือสอบถามข้อมูลที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ